คือเรากำลังจะเล่น FC ยี่สิบห้า นะครับ
ครับ
โหมด rank ซึ่งมันสามารถเล่นได้ สูงสุดสองคน
สองคนครับสองสองครับผม
ใช่สองสอง
สองสองหรือว่าสองหนึ่งก็ได้ครับ
สองอะไรก็ได้ตัว
ครับสองหนึ่งสองครับผม
ใช่ ก็คือหนึ่งทีมเราจะบังคับสองคนนะ
ครับผม
อ่ะซึ่งตอนนี้เราอยู่กับจันเอิร์ธอึดอาด
สวัสดีครับผมจอห์นเอิร์ธอึดอัดอิสปรากาศครับผม
เฮ้ย จันเอิร์ธอึดอาดอิสปารากาศวะกูดิวิชั่นหกเลยนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูดิวิชั่นแปด <laughs> ห่างกันนิดเดียวแค่
ชิบหายแล้วมึง
แค่สองดิวิชั่นเอง
เอานี่มึงเอาทีมไหนมึงเอาทีมนี้ป่ะ
ฮะ
ทีมอ่ะ
เอานี่แหละทีมทีมนายนั่นแหละเพื่อน
อย่าว่ามวนเลยนะ ว่าทีมนายนั่นแหละเพื่อนกูสะเอียดสะเอียนวะ
ทีมมึงน่ะแหละบักฮาเร็ว
เออ
<laughs>
เออว่าทีมนายทีมเนยอย่างกองกองหน้าลูนี่ปะ
เออ โอ้ เออเออเออโอ้อยากเล่นดูนี่ป่ะ
กองหน้าลูนี่ฮูเลียนอาบาเลสแล้วก็สาวตุนตุนนะ
ได้ป่ะ <clears throat> เออได้เลยครับ
โอเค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 
ตุนตุนว่ะ <laughs> ครับตุน
สาวตุนตุน
ตุน
มันคือโหลดนานแท้เอ้ยมาแล้วว่ะ
อยู่ใกล้ <coughs>
เปลี่ยนเป็นเอิร์ธอึ่งอ่างได้ไหมครับ
กดไหมกดไหมจัน
<laughs> มีมีคนดูบอกว่าเปลี่ยนเป็นเอิร์ธอึ่งอ่างได้ไหมครับ
เออเนี่ยแหละโอ้โห
<laughs> ไม่ดีเหรอ
แฟนคลับชอบพูดแบบนี้ไง
เอออุ้ยคู่คู่แข่งคู่แข่งก็สองคนเพื่อน
ชอบพูดแบบนี้ตลอด
สายชาร์จแบตให้อาหมวยหน่อย
คู่แข่งก็สองคน เอ้า
เออ
เอิร์ธ
อะไรเพื่อนอ๋อกูสีน้ำเงิน
เฮ้ยเมื่อเมื่อทำไมเมื่อกี้นี้กูได้ยินเสียงเด็กวะ
อ๋ออ่ามีหลานหลานอยู่ตรงนั้นลูกอยู่ตรงนั้น
อ๋อ <laughs> สวัสดีครับจานแฮมเฮียกูหลอนเลยกูนึกมึงเรียกกูมารเหรอ
เออกูเรียกกุมารไงสัตว์
ไอ้แย่ๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
กุมารเงิน
เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน สวย แทงช่อง แทงช่อง เอาโหเหี้ยมึงก็อย่าวิ่งทำลายกูดิ
เฮ้ยทับลายไดมอนด์เหรอ
เออไอ้อย่างอะเอา
ยิงยิงยิง <laughs> ลองลองดู
ยิ่งยิ่งเห็นอย่างอะเอา ลอกเห็นอย่างอะเอา
เอ้าเนี่ยของมึงเนี่ย
มึงเคยยิงเขาอ่ะมึงเนี่ย
เคย
โอเค
เอ้า
บอกบอกเขาบอกเขาตับเลยล่ะคันมึงบอกว่าเคยอ่ะ
อ๋อไม่ไม่เคยครับ
เออแล้วมึงจะยิงเห็นอย่าง
อ๋อขอโทษครับ
เอาไปยอมซะแล้วทีเนี้ย
เอ้าเป็นคนเป็นคนยอมง่าย
ตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่นก็ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นมามาหายใจครับปึ๊บ
โอเคโอเคตั้งใจเลยอ้าวทุกคน เออ อ่ะสบายฮะอ่าโอเคครับ
ประตูประตู
ประตูอ้าวประตูประตูเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราไปไหนหมดวะ
นี่นี่นี่
โอเคได้แล้วครับได้แล้ว
โอเค
นะครับ
ซ้ายบน
เลสลี่คิงสายบนไปเพื่อนวิ่งวิ่ง
เล่นไปใส่
นั่นละนั่นละ แลตัดได้ไปเลยแลตัดแล้วไปไปแล้ว
เติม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 นี่นี่นี่ เปิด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 มาเปิดมา
เปิดแล้วตีละกา
ลูนี่อู้ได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 ้
โอ้ยยิงยิงไหมครับ
ยิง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 โอ้โห
เอ้ย
คือว่าโอ้
เอ้ย
คือมันยิงเขา
เอ้ย โอ้หกสกัดอยู่เอ
อ๋อ้
ยบลำติเอ้ย
ลามลามลามโอ้โหเมื่อกี้กูแทงอย่างงามอ่ะ
โอ้มึงอะสุดยอดอะเพื่อนมึงกับที่หนึ่งอะ
ใส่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 
ใช่ใช่เปิดให้เจ้าของก็เป็นวะ
เปิดเปิดให้เจ้าของ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวทำจริงทำจริงอย่าแลนไปอย่าแลนไป วีทำจริงแล้วกูสิแลนนี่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 โอ้โห
กูขอโทษ
เฮ้ยมึงบ่ได้เลยเดี๋ยวนี่
ได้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 
เส้นบอลนะเส้นบอลใช้เส้นบอล
เซ็นอีกแล้วเหรอเซ็นอีกแล้วเหรอ
เลยเส้นบอลเอ้ย โอเค
เฮ้ย
สวย
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
ทำทำทำทางทำทางทำทาง เดี๋ยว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 อย่าฟังฟังฟังเอ้ย เขาเขาได้เขาได้
เปิดเปิดเปิดมึงที่เปิดไปกับเปิด <laughs>
<laughs> เอาเฮ้ยใส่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 ถึงสวย
เออ ไปแล้วไปเลยไปแล้วนี่ละนี่ละ
เขาได้แล้ว เออ โอ้โหเพื่อนเอ้ย
มันหันหลังมันหันหลัง
มึงก็จับบอลแล้วเอายิงให้เขาให้เขาเออบทสีได้ไหม
เฮ้ยให้ตายเถอะ
ให้ตายเถอะซาร่า สวยสวยสวยเฮ้ยอยู่กันยาวเพื่อนถ้าอย่างนี้อยู่กันยาว
มันหมดมันหมด ครับผม
อยู่กันยาวอยู่กันยาว
เออเออเอออยู่กันยาวเลยเพื่อนเอ้ยมันก็ทำ
อีหยังเบิดเอาอีหยังเบิด
ฮะ
มึงบอกกับกูม่านตี
ฟิวเจอร์บอร์ดเบิร์ดเมีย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 ใส่เมียใส่เมียใส่ไปซื้อฟิวเจอร์บอร์ดครับไอ้ครับ
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย มึงนี่จะพากู เสียสมาธิเลย
เออมึงกระซิบเนาะโอ้เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหโคตรเท่ มันเท่ชิบหายโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ สาวตูน ทำได้ไงวะเนี่ยเออสาวตูนโคตรโคตรเท่ว่ะเมื่อกี้เกี่ยวเอาขาหลัง
แม่นดอก เฮ็ดหยัง เอาบอลบอลได้เบิ่งเมื่อกี้นี่
เอออ่ะ
โทษโทษโทษ
จบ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 ไปเฮ้ย
สวย
สวย
โอ้โห มึงมาบอกกูว่าส่งไปซาวะ
อ๋อกูต้องบอกมึงติ
ประตูประตูเฮ้ย
เฮ้ยประตูมึงมาส่งอะไรใกล้ๆมาเนี่ย
อ่ะตัดตัดตัด
แค่ดีส่ง
ออกขวาเด้อ เข้ากลางได้เข้ากลางได้
กลางโอเคครับ
สวยทำทางทำทาง
ครับ
ไปแล้วขึ้นมาขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังซะว่า
ช่องนี้เอาละสวยเออ
เอ้ยสวยครับจาน
เฮ้ย กูขอแค่โจบ้าขอแค่เพื่อนโจบ้า
โอ้จานสุดยอดว่ะจานสุดยอดจริงเลยอ่ะ
เฮ้ยอูมันจอมแอดซีดลูกซีดเควินเดอะบอยมึงอยากบอก
โอ้ เอ้ยลูกศิษย์เควินเดอะบอยอิสบาลกอยว่ะ
เนี่ยลูกซีดเดอะบอยอิสบาลกอยอ่ะ
เอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกจาน
โอเคโอเค
สวยครับกลาง
เอ้ยแล้ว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 เอ้ยสวยไปอีกไปไปแล้วเออแล้วยิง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 โอ้
แล้ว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 เพื่อนเพื่อน แล้วเพื่อน โอ้ยิ่งกับพวกเขาฮะ
ยยิงคอยแท้ยิงมึงเหี่ยวนี่
มันยิงพวกเขาละเพี้ยนฮะ
ยิ่งหนูเหี่ยว มือกดแห้งตัวพาวเวอร์สอดมึงยิงเป็นบอ
โอ้ย sorry sorry เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยบริการเลยว่าดูนี่เนี่ย
เฝ้า ลูนี่
สุกรโลกัน
มีภาพวัวซอสกี่เพี้ยน
แมน เลยเพื่อนเทิงเลยกูทำชิงกูได้ละ
กลางเออโอเคครับ
ไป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 
เน่ โอ้โหเรานี่มันเข้าขา
ทำชิงอีก เฮ้ยนี่นี่
เรานี่มันเข้าขา
สวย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 
เรานี่มันเข้าขา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอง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 
เปิดมาโคกเปิดมาโคก
กูเอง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 ขึ้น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  เปิดเปิดมาโคกเปิดมาโคกเปิดมาโคก
เอา เปิด ทีละกลาง
นี่หู
หม่งมาตั้งกันครับกู
เอาเขามันถึกเบียดมึงไม่เห็นบ่
เออสลาเพียน
มึงถึกเบียดแหม
มันก็เป็นสลับเพียนเออถึงเบียดอิสระเบียด
ถึกเบียดไปเพื่อน
ได้หรอกเพียนไม่ได้หรอกมันไม่ได้หรอกเอ้ยนี่นี่เดียวนี่เดียว
บ่ได้บ่ได้ ทีมกูโหดทีมกูโหด
ระวังครับระวังระวัง
กูปิดกลางละ
โชเมนี่
โอ้สวย
โอเคสวยเพื่อน กลับขึ้นสวยสุกวันโลกัน
สวยเพื่อน ไปดิเพื่อนซ้ายซ้ายเพื่อนซ้ายเถอะไปไปมงเพื่อนไปมงเขาต้องได้เขาต้องมงให้เขาจากลูกนึง
ไปมงมาแล้วเปิด
มาละเพื่อน โอ้โห สาวตุน
อีสานก็มาห้าสิบห้า
โอ้โหสาวตูน
<laughs> อีสานก็มาพวกเราเป็นคนอีสานครับ
เออสาวตูนฮะ พวกเราเป็นคนอีสาน
มันคือยิ่งคอยแมงด้วย
เออกูก็บ่รู้กูสิไปรู้นำมันเนี่ยเอ้า
เอ้ยโอเคโอเคโอเค
เนี่ยอะไรบ่เนี่ยโอ้ยครูแข่งย่านกูเตะทีมเนาะ
มันบ่เป็นมันบ่เป็นมันบ่เป็นเครื่องเอ้ยมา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  สวยสวยสวยเดี๋ยว
ไปโคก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาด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 อื
ปาดให้ไผเพื่อน
ปาดให้มึงล่ะแต่เขาบอกไง
โอ้เขาบอกเฮ้ย
เอ้ยจินตนาการตัว
เดี๋ยวเพื่อนเนาะเพื่อนเนาะ
ฟุตบอลไหม
เหยียบแม่นเหยียบแม่น ได้เลยครับได้เลย
เขาเลยมึงเขาเลย
อุ้ยไม่ได้
มึงเขามึงเขาพวดๆเลยได้กูล่องให้
ได้ อ๋อเอาสั้นบ่
เอาไอ้สัตว์ล่ะ
พูดเองนะพูดเองนะ
เออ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  บสันมันมันมันสิขาดคนแบบว่าดูดันไง
เอาอะดุดุดันแบบนี่ไง
เออบอแมนเขาพวดพวดมึงสกัดซื้อๆก็ได้มึงจะไปเสียเป็นอย่าง ไอ้ใส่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  สวยเพื่อนสวยเพื่อน
อื้อ โอ้ได้เฉย
สวยเพื่อนมงเพื่อนมงจากลูกจากลูกหนึ่งเพื่อน
ได้เฉย โม
เอา โอ้โห
เอา
ไอ้เหี้ย ยิ่งออกยิ่งยากกูยิ่งเข่าอ่ะจากคนเนี้ยกูบอกเลย
มันง่ายพูด
เมื่อกี้จากทัน
ง่ายพูดกูให้เกียรติคู่แข่ง
อ๋อให้ให้เกียรติคู่แข่งเลย
เออเดี๋ยวเขาสิออกเองไหนเขาออกเองไหนนะ
เว้ย เว้ยนะ
ฮะ
ข้าจะให้เกียรติคู่แข่งมันสิบชนะเขา
ให้เกียรติคู่แข่ง
เว้ย เงือเด้ว่ะ
อย่างชอบเลยว่ะ
เออ เนี่ยมึงเห็นซื้อคู่แข่งแล้วมึงหิวเข่าป่ะเนี่ย
พูดได้
เคฟซี่
เชฟชี่ กูหิวแล้วตอนนี้หิวแล้วไปเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยประตูประตู ใจเย็นเออขึ้นขึ้นขึ้นก็ได้สวย
นั่นแน่ ไม่หรอกไม่หรอกของมึงสวยครับ
ยกขามซ้ายเหลือย ทำจริงได้ทำจริงได้แลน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 มึงจะแลนเขาได้ยังทำจริงมึงก็แลนออกนอกตัว
แอ พี่กูอยู่ทางพี่
เออนี่เด้โอ้ย มึงซาเพื่อนมึงซา
คนละทางอยู่คนละทาง
มึงมึงไปซา
โอ้ยสวยมันสิกดหาตัวได้
วอมึงมึงเอ้ย นี่ไงคิงกู
เฮ้ยโอ้โหชิงว่ะ
มึงมึง มึงได้บอลแล้วมึงสิอยู่โตเก่า
กลาง
ไปไปเล่นไปไปเล่นไปเล่นไป
ไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อน ไปแล้ว
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
สวย เข้ากลางเพื่อน
เออเขาแล้วเขาแล้ว จ่ายไปโลดจากคนหนึ่งอะ
นี่ไง
เอาเอาให้มึงยิงเหรอเฮ้ยขวาสุดเหยียดเค
นี่ไงโอ้โห
ลูนี่แฮตทริกบนเนี่ย
โอ้ลูนี่มันธรรมดาแค่ทีละเพี้ยนโอ้โห
แฮตทริกบนเนี่ยลูนี่แฮตทริกตี
โอ้บ่ธรรมดาขนาดด็อกเตอร์
เรื่องเกินบ่ธรรมดาดิด็อกเตอร์
เอ้ย
สาวตุนสาวตุนสาวตุน
สาวตูนเข้าไปสิเพี้ยน
สวย สวยเดี๋ยวสาวสาวตุนโซ่
ได้ปะล่ะได้ปะล่ะ สาวตูนชิโซ่พาวสิ
สาวตุนโซ่เลย สาวตุนสิโซ่เด้ เอ้ยใจดีกว่าวะนี่นิ่ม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 เพื่อนโอ้ มึงเป็นก่อนประตูตีมึงล็อกไง
บ่หนาเลย <laughs>
เอายก
อย่างชอบเลยก่อนประตูล็อก
มึงที่ล็อกกันอย่างเอาเมื่อกี้นี่มึงก็ยิงได้แล้ว
เอ้ยมันเป็นสเต็ปเป็นสเต็ป
เว้ยเนาะเอารู้ดิ เอาเอาเอาโอ้ย แม่งเอ้ย
นี่ยังบ่เข้า
ฮะ อันนี้มึง auto lock เลยได้เนี่ยมึงคือ auto lock เลยเด้
เออเอาตัว เอาตัว
มึง auto lock เลยเด้มึงล็อกอัตโนมัติเลยเด้เนี่ย ห้าขวบคนเอ้ยวะ
เป็นสเต็ปเพื่อนเป็นสเต็ป
เมียได้วะ
ไปอีกไหมไปอีกไหม
เอ้ยนี่แทงแทงแทงอ้าวยิงต้องยิงเลยวันนี้เอ้ยไหนไหนโอ้โห
เอา <laughs>
มึงฟังดีมึงฟังดีมันต้องเร็วเด้
เปลี่ยนใจดิ
เล่นฟุตบอลนี่มันต้องเร็ว เอา
เอาน่ะ
เอาขึ้นเหรอ เยเค
เอ้ย
เยเค เอาเรื่องกับเพื่อน
โอ้ ธรรมดาที่ไหนเราทุกคนว่า
เอาเรื่องกับเพื่อนว่าธรรมดาเพื่อน
เรียกว่าค่าเคมีเข้าเว้ยค่าเคมีเข้าของเรามันสุดยอด
เออคาคาเคมีเฮานี่คือแบบเต็มสามสามอ่ะ
เออแมนแมนโอ้ยแมนแมนแมน
เออ
เกินร้อยอ่ะว่าคั่นเนี่ย
เกินร้อยเกินร้อยมึงเขานี่เกินร้อย
เออ
มามามาสี่ศูนย์แล้วเฮ้ยสบายตัวนี้
เออเอาเอาให้มันฮอตเจ็ดเอาให้ฮอตเจ็ด
เออเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เฮ้ยสกอร์คุ้นๆวะ
<laughs> สกอร์ดีสกอร์ดี
เออสกอร์ดีสกอร์ดี
อุ้ยโอ้โหไม่ทันป่ะ
ไม่หยัง
แล้วกูเปิดไปทำไมวะเนี่ย
เออมึงเปิดไปยัง
ไอ
นี่กูดักได้แลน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 
เอาฮอตเจ็ดเอาฮอตเจ็ด
รู้นี่เลยรู้นี่เลยรู้นี่เลยเป็นไหนเพื่อน เอ้า
ส่งส่ง
โอ้บักนี่แหม่อ๋อเดี๋ยวอยู่ โอ้มึงไหลไปไหนมึงส่งเห็นอย่างเงากูใจบักงาม
<laughs> สวยสวยเพื่อนสวย
แลนเพื่อนแลนเพื่อน
เอาไหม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 ซาวะเฮ้ย
โอ้โทษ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  กูเอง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  กูเอง
เออนี่โอ้โหเรามันสุดยอดว่ะมันทีมงานคุณภาพรูปภาพ
สุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะ งาน
เออ
ทีมงานคุณรูปสิ
อ่า เออคุณรูปภาพดิเฮ้ย นี่ตีลังกาว่ะ
มันพยายามสี่ตีร่างกายเขาวะ
เออเอาตีลังกาแท่น
ยกเพื่อนอยู่ไหน
ยกไหนกันเหรอเพื่อน
เอากู <laughs> กูก็ยกได้กันละเพื่อน
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
<laughs> เฮ็ดเล่นเลยได้ไหมเนี่ย
มึงยกกูก็ยกอ่ะเออ
เฮ็ดเล่นเลยเด้
เออ
เฮ็ดเล่นเลยเด้
หลังจากที่นำคู่แข่งเยอะนะฮะเราก็
มึงเจอกู มึงเจอกู
เอ้ย ไปแล้วเลย
มึงเจอกู
ไปแล้วเพื่อน
ไปเพื่อน
อือหือฮูเรียนอวาเรส
กูถ่ายรูปนี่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 กูขึ้น
<laughs> ถ่าอยู่ เอ้า อิหยังวะเนี่ย <chuckles> เฮ้ย อย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิ <chuckles>
ห่างเลย กูอาบาเลตกูคืออาบาเลต
ไปไหมเพื่อนไปไหมเพื่อน เออ มึงคือเอาบาเลตมึงคือ
นี่ไง
เฮ้ย ลูกนี่ชามง
นี่ไงอื
เฮ้ย ออกตัวล็อกคือกันล่ะว่าออกตัวล็อก <chuckles>
เรียงเดียวเอาได้ได้ได้ต่อได้ต่ออาบาเลตอาบาเลตปันปันเลยเอ้ารู้นี่ปันได้อื
ลูกนี้อ้าว เฮ้ย โอ้โฮ
อาบาเลตมันมีปันโค้ง
เอาลูก อ๋อ เออ บ่รู้เนาะ
กระหัดดูไว้เนี่ยเอ้ยเอ้ย
มึงรู้กัน เฮ้ย เฮ้ย สาวตูน สาวตูน เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยสาวตูนถึกตอกว่ะ
เฮ้ย เออ
<laughs> เฮ้ยรู้นี่
เฮ้ย เฮ้ย ลูกนี้ นี่ไง power shot อื้อฮือ
แซมบ้ามันยังเซฟเอาโมงเพื่อนโมง
แซมบ้า สมาราเก้ว่ะ
อยู่ที่จุดหมายไปที่จุดนัดพบ
ผู้ใดล่ะนัดพบมึง
สกอร์คุ้นคุ้นห้าสิบห้า
อื้อ อา อา
สกอร์คุณคุณครับคันคันได้เจ็ดศูนย์นี่คนดูว่าสิโดเนทให้ยี่สิบบาทเด้
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ยมา
เออ
ๆ ๆ เอาสิเจ็ดศูนย์ให้ได้ทุกคน
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามา
เออ มา ๆ ๆ ตั้งใจด้วย ตั้งใจด้วย
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
เป็นไง
เว้ยมาได้ละละยี่สิบกูน่ะ มีเลยนั่นเสีย
<laughs>
กูจะมาได้ละละ
ตั้งใจแล้ว ตั้งใจแล้ว เอา เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่มันสิได้อยู่
เออเอา เอามานี่นี่
ไปคือเก่า ไปคือเก่า
น้ำจริง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โฮ
คมคมรู้นี่คมเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
อย่างคมเลย ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เอาอีกสองลูกกูตี
เอาอีกสองลูก อีก สองลูกอือ
อ๋ออีกสองลูกสองลูก
ๆ ๆ ลูกละนาที
สองลูก
ลูกละนาที
เออยี่สิบบาทยี่สิบบาทเนาะเพื่อยี่สิบบาท
เออ ๆ ยี่สิบ แม่น ๆ ๆ เขาสิโดเนตเราอยู่
ไหลเลยไหลเลยบีบเลย gegenpressing คือยังเกกันคอปมามู่จักบ่
เออ ดิ เอากันเดี๋ยว
แลนเลยแลนเลยสตาร์ทเครื่องตีเลยเอากูกูกูห้องกูห้องกูห้อง เฮ้ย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 มึง
เฮ้ยบ่ได้ดอกหำ
โอเคมันยิ่งมาเป็นมันยิ่งมาเป็น มามามาคืนคืนเกมเข้าคืนเกม ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้สวยเพื่อนรู้นี่รู้นี่ขอหน่อยโอ้ยโอ้ยกระโดดครับเฮ้ยกูขอปันกูขอปัน
ไปเพื่อน ไปเพื่อน อื้อฮือได้เปล่าล่ะ เฮ้ย
กูขอปันปันโค้งโค้ง
เออ <laughs>
บ่ได้ละยี่สิบบาทกูอะ
ได้ ได้ ได้นี่ อีก สอง นาที
บ่ได้ละล่ะ กูบ่ได้ละละยี่สิบบาทกูเนี่ย
ปั่นโค้ ง ๆ
แกว่าปั้นโค้งๆกูสาวตุ่นไหมสาวตุ่นถึกต่อกับเสียเสร็จเลยว่ะ
เอาเสียสิน <chuckles>
ถึกต่อเสียเสร็จเลย
อา เฮ้ยได้อยู่นี่ได้อยู่
นี่ได้ปะเนี่ย
ได้อยู่
เอาเอารู้นี่เหรอ เอา <laughs> บ่ได้ละล่ะ
บ่ได้แล้วทุกคน
มึงเลี้ยงจังสี่มึงบ่ได้ละล่ะเพื่อน
ขอโทษครับขอโทษครับ
มึงบ่ได้ละ
<chuckles>
โอ้โห
เออ
บ่ได้ยี่สิบบาทเลยว่ะ
ได้หาว่ะโอ้
ได้ห้าศูนย์ว่ะได้ห้าศูนย์เฮ้ย
ให้ตายเถอะ
ก่อนยิงยิงคมขึ้นเลยเดี๋ยวมึงยิงคมขึ้นเลย
อืม
สุดยอดยิ่งเป็น
คมบ่ลูกนี้ยิงออกว่า <chuckles>
แสดงแสดงว่าเล่นหลายเนาะ
โอ๊ย เล่นหลายอยู่ <chuckles>
<laughs> เอาเรื่องว่ะ
<laughs>